เป๊ะ โอ้ดูท่าดูท่า ดูท่า <laughs> อีเหลาขึ้นปั๊บ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ อยู่กับต้น Channel อีกเช่นเคยครับ นี่ครับ ทำสีครับ วันนี้ทำสีต่อครับ ข้างหน้าก็ได้แล้วครับ ข้างๆครับ ข้างๆ อ๋อ นี่ครับ ตรงนี้ครับจะเสร็จแล้ว นี่ เดี๋ยวเชื่อมไอ้บานพับนั้นก็จบแล้ว รอทำสี นี่ เชียบเชียบ โอเค ข้างหน้าครับได้แล้ว สวยงามตามท้องเรื่อง เอาเมื่อกี้เจาะได้หรอ
เจาะเรียบร้อยแล้ว
เอาฟิต ฟิตแอนด์ฟิต <laughs> นี่อะ ใหม่ๆก็จะฟิตหน่อยฮะ ใช้งานไปเรื่อยมันก็จะ หลวมๆหน่อย นะครับช่างกำลังให้เชื่อมไอ้ ทีวีใช้ถังอยู่เลยนะ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยฮะ ก็นี่ครับถังน้ำ ใส่น้ำไปก็โอ้โห หลายลิตรอยู่เหมือนกันฮะ ก็เลยต้องเชื่อมยันกันแบบ แข็งแรงแข็งแรงหน่อยครับ นี่ฮะ เสานั่นก็ต้อง เชื่อมเหล็กฉากเอง เชื่อมเหล็กฉากยึดเอง ข้างบนนั่นก็ต้องยันเสาไว้ด้วย โอ้ แข็งแรงแน่ โอ้ เครื่องปลูกอ้อยนี่ใหญ่มากเลย ดูอะ ธรรมดาแล้วรถไถใหญ่ เครื่องปลูกอ้อยก็ใหญ่เลย 6,610 โอ้ เอาตากแดดเลย โอ้ ยันเลย ยันเหมือนในคานยกมันเลย นี่ มีเสียง มีเสียง ยันข้างกรอยว่าตะเบียด นี่เนาะ โอ้ ฮะ จะถังเมนมาล็อกถัง แล้วน่าลือดะ แล้วน่ามาลือดะ มือ ร้อนหอยเลย โอ้ เอ๊ะ รถไถไม่มี ยังไม่มีเยิ้มเลย ครับ เชื่อมเหล็กปากยันเลย โอ้ หนาตึบ หนาตึบ มีสองเพลา โอ้ เครื่องใหญ่มากเลย ฮะ
เบิกรถบ้าน โนกาโน
น่าจะปลูกอ้อยไปด้วย รดน้ำไปด้วย โอ้ ร้อน แดดร้อน ทำงานตากแดด โอ้ มีร่ม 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 มีร่มผุๆ อยู่ฮะ นั่นนะ ยันอยู่แล้ว ยันทุกมุมเลย เดี๋ยวนี้ งานแบบนี้ก็รับทำครับผม นอกจากทำอีแต๋นแล้วก็ รับทำหมด เสร็จ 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 คันนี้ ช่างสีอะ เร็วๆ หน่อย เขาเสร็จอีกคันแล้วนะเนี่ย สามคันแล้วอ่ะสามคันแล้วอ่ะเราทำสีอ่ะ
สีลีลาไปตามสี
โอ้วันนี้ก็เสร็จแล้วสีนี่ ใช่ไหม ตรงข้างๆก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ มีตรงเสากับข้างล่างแค่นั้นเอง โอ้ข้างหลังอีก โอ้ไม่เสร็จไม่เสร็จ <laughs> เป๊ะ โอ้ดูท่าดูท่า ดูท่า <laughs> อีเหลาขึ้นปั๊บ <laughs> แล้ว ข้างในสีอะไร ในเนี่ยสีอะไร
สีส้ม
ไม่เอาสีอื่นวะ
ไม่ หาสีเดี๋ยว
ฮะ
มันเป็นตลกไปอีก
ไม่ ตลกอะไรก็มันเป็นลายของมัน
ฮะ
เป็นลายเนี่ยข้างในเนี่ย
เอาสีแถบสีก็พอ มีสีเหลืองเขา
สีดำก็ได้
สีดำหมด
เออ เนี่ย ข้างในเนี่ย เอา พ่น อันนี้ไม่เอาเหรอ เอาทีหลังเหรอ
เอาไปหมดเลยเก็บทีเอาไป
นี่นะ เดี๋ยวลองลายเสาครับ แต่เทปกาวเสร็จก็นี่พ่น เหลืองเนี่ย เป็นพื้นก่อน แล้วก็ลายสีส้มสีดำ ว่ากันไป ช้างต่ำ ช้างต่ำช้างต่ำ โอ้รถสไลด์ยางครับยางยังไม่เคลื่อนไหวฮะ นี่ฮะซื้อลูกปืนอะไรมาหมดแล้วเนี่ย สไลด์สไลด์ ยางครับเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวสร้างรถอีแตนให้มัน เหลือน้อยที่สุดก่อนค่อยมาทำสไลด์ต่อ โอ้ นี่ หมดแล้วนี่ จบแล้วครับคันนี้ เดี๋ยวเคลียร์ครับ เคลียร์ก็ทำสีได้เลย งานสวยๆครับ ก็สำหรับถังน้ำก็ ตอนนี้ก็ยังคงไม่ได้ยกครับ ก็ เชื่อมยันเหล็กอยู่ครับ โอ้ยใหญ่จริงๆเลย นี่ครับทำที่น้ำเข้าสองทาง ก็น้ำออกก็สองทางครับข้างล่าง ฝั่งนี้กับฝั่งโน้น สองทางเหมือนกัน นี่ก็ ทำตากแดดเลยครับ โอเคครับ ไว้ติดตามกันต่อคลิปหน้าครับว่าจะยกใส่ยังไงครับ มันจะเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นไงครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ